วันนี้เราจะมาฝึกเสียงหลบกันนะครับ แต่ว่าเสียงหลบวันนี้จะต้องอาศัยของเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นนะครับสุดๆเลยเพราะว่าเราจะเล่นสเกลที่แบบว่าสลับไปสลับมานะ ครูฟิล์มจะเล่นโน้ตนะครับ ทั้งต่ำและสูงแบบนี้นะตืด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 แบบนี้นะครับ จะให้ทำเสียงหลบพยายามหลบ ต่ำก็หลบสูงก็หลบนะครับ พยายามร้องแบบนี้ให้ได้นะ สังเกตว่าตัวต่ำมันต่ำมันยากมาก เพราะว่าบางคนจะต้องร้องฮูเป็นเสียงเต็มไปแล้ว แต่เราจะไม่ร้อง เราจะพยายามร้องจากฮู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 หรือว่าพูดด้วยเสียงสองก็ได้ แล้วพยายามร้องดูฮูฮูความยากของมันก็คือว่า เวลาเราเริ่มจากหลบต่ำมันจะยากเลยฮูจะยาก อันนี้ คีย์เนี้ยเป็นคีย์ที่เอาไว้ challenge คุณผู้ชายนะ แต่ผู้หญิงก็ลองทำได้เช่นกันครับ จะยากกว่านิดนึงนะครับ ปกติตัวแรกผู้ชายจะร้องฮูเป็นเสียงเต็ม แต่คุณจะให้ร้องเสียงหลบเลยฮูพอมันสูงขึ้นคุณผู้ชายจะรู้สึกว่าเสียงจะก้องกังวานขึ้นเป็นเรื่องปกติ และสุดท้ายสเกลมันจะพากลับมาที่ตัวต่ำอีกทีหนึ่งถ้าครูฟิล์มนับเป็นเลขจะเป็น หนึ่ง ห้า สาม แปด ห้า สาม หนึ่ง ตัวหนึ่งคือตัวโหด เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องรักษาระดับเสียงให้นิ่ง ให้ดังเท่าเดิม อย่าเบาลงและอย่าดังขึ้น พยายามทำให้ทุกอย่างเป็นเส้นตรงสวยคุณภาพเดียวกัน เพราะ exercise นี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ตั้งแต่ต้นและลองทำดูนะ โอเค พร้อมนะครับ พยายามทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมให้สวยที่สุด อย่าให้เกิดอาการ อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ พวกแบบแหบๆไม่เอานะครับ สำหรับใครอยากจูนเสียงหลบก่อนก็ฟูฟูฟูได้ก่อนเลยนะครับ พร้อมนะ โอเคนะสามไปหายใจไปหายใจไปสุดท้ายไปอ่าเป็นยังไงบ้างครับ พอได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะสุดท้ายเราฝึกได้อยู่แล้ว การทำงานของเสียงหลบนะครับ ผู้ชายหลายๆคนจะมีปัญหาคือมันจะขาดความก้อง อันนี้ต้องอาศัยในเรื่องของความยืดหยุ่นของเส้นเสียง เรามีโค้ชที่ได้รับการรับรองจาก Modern Vocal Training จากยุโรปนะครับ อยู่ที่นี่ถึง ห้าถึงหก ท่าน เพราะฉะนั้นใครนะครับเขาเรียกว่าซีเรียสเรื่องการร้องเพลง อยากร้องเพลงอยากเก่งมาที่นี่ได้เลยนะครับ เรามีคนดูแลอยู่แล้วก็พร้อมต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ส่วนช่องทางติดต่อนะครับ ง่ายๆก็คลิกลิงก์ที่ bio ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ร้องเพลง ดอทคอม วันนี้คุณขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ